เราจะไม่เจอว่านักเรียนจะต้องไปบนกับต้นไม้จอมปลวก ศาลเจ้าที่เจ้าทาง ปู่ตายายอะไรอย่างนี้ไม่มีสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นในสังคมชาวพุทธ เราจะมีสรณะที่ถูกต้อง เราจะสร้างเหตุปัจจัยที่ถูกต้องของความสำเร็จสมปรารถนา ศาสนาพุทธปรารถนาได้ไม่ใช่ปรารถนาไม่ได้ พระเจ้ามีบอกเลยเธอตั้งจิตอธิษฐานจิตเจริญจิตนั้น นะความสำเร็จเป็นไปได้ เราต้องสร้างอะไรพระองค์บอกเลยเหตุแห่งการสำเร็จสมปรารถนาห้าประการ ศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา ศรัทธาใคร พระองค์ชี้ไปที่พระพุทธเจ้า ศรัทธาสัมปทาคือเชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าและคำสอนของตถาคต นะ